ก็ วันนี้มีภารกิจนะครับมา ได้รับมอบภารกิจมาทำที่บ้านร้างสนามบินน้ำ ตื่นเต้นพูดลิ้นพันไปหมด
โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเข้ามาในบ้านไปจุดธูปไหว้ก่อน ไป
ครับ
ข้างหน้า เดินไปเลย ธูปสองดอก
เอาละครับคุณผู้ชม และก็มาถึงคิวของป้านในค่ำคืนนี้ แต่ทางทีมงานสังเกตเห็นแล้วว่า ป้านไม่ได้มีอาการตื่นตระหนกหรือหวาดกลัวเท่าไหร่ ดังนั้นทีมงานจึงมีการเพิ่มเติมคำพูดในเชิงดูหมิ่นสิ่งที่มองไม่เห็น เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เขาจะเจออะไร และในค่ำคืนนี้เขาจะผ่านภารกิจได้หรือไม่ ไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ
อ่ะโอเคนะโมสามพูดไม่ติด
นี่ครับ
นะโอเค นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ปฐวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
พมามิหัง
พมามิหัง
อิติสุขโต
อิติสุขโต
อรหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีคงคา
ปฐวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
พระมามิหัง
พระมามิหัง
จบหนึ่งรอบยกมือไหว้หนึ่งรอบท่องตาม พุทธนะโส
พุทธะนะโส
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 เอ่ยชื่อตัวเองนามสกุล
จิรโชติ โชติคำพร
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ในวันนี้
ในวันนี้
ขอมาลองของ
ขอมาลองของ
ขอให้ข้าพเจ้า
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 ได้เจอกับ
ได้เจอกับ
ผีเปรตสัมภเวสี
ผีเปรตสัมภเวสี
คนเคยอยู่เคยตายเคยเป็น
คนเคยอยู่เคยตายเคยเป็น
ณ ค่ำคืนนี้
ณ ค่ำคืนนี้
หากข้าพเจ้า
หากข้าพเจ้า
ไม่มีบุญได้เจอ
ไม่มีบุญได้เจอ
ไม่มีบุญได้สัมผัส
ไม่มีบุญได้สัมผัส
ขอวอนให้
ขอวอนให้
เปิดธาตุขันธ์ทั้งห้าของข้าพเจ้า
เปิดขันธ์ห้า
ธาตุขันธ์
เปิดธาตุขันธ์ห้าของทั้งข้าพเจ้า
เปิดธาตุขันธ์ห้าของข้าพเจ้า
เปิดธาตุขันธ์ห้าของข้าพเจ้า
ให้โดนหลอกโดนหลอน
ให้โดนหลอกโดนหลอน
ด้วยเทอญ
ด้วยเทอญ
สาธุ มา
เอางี้เลยครับ
ทำไมบทไม่เหมือนคนอื่นเนี่ยบทเยอะหน่อย มาเชิญครับถือกล้อง ไปครับผมแล้วก็ เดินเข้าบ้านไปเลยครับ
อันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เฮ้ย ตกใจกล้องสำรวจตรงนั้นน่ะ กล้องเห็นไหม
รอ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 
เดินเข้าไปเลย
เทสครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
ดีดีดี
มาถึง
แล้วปิดประตูด้วยนะปิดประตูด้วยเข้าแล้วปิดประตูด้วย
ครับ
ปิดดังๆแล้วบอกกูมาแล้วเว้ย
กูมาเลยเว้ยขอให้เจ้าที่เจ้าทางผีสางมาหลอกกูให้เต็มที่ ไปเข้าไป
ครับ
เลี้ยวขวาเข้าไป มีอะไรนะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรครับ ไปต่อไหมครับ
ทีละห้องเลย
อืม ขนลุก
เจอยังเจอยังเจอสิ่งของเจออะไรยังเจอไหม
มี รูป หมีหมวกแขวนอยู่อะครับอุ้ย
เข้ายัง
เข้ามาแล้วครับเจอแค่ มีรูป หน้าคนแหกแขวนลงมาอยู่ครับ
ไปได้หนึ่งอย่าง
อะไรนะครับ
หาของในบ้านที่สามารถจุดไฟได้หนึ่งอย่าง แถวแถวหน้าต่างสักบานน่ะ
ครับ เจอแล้วครับยากันยุงครับ ให้หยิบออกไปไหมครับ
อะไรนะ
ต้องหยิบออกไปไหมครับ
กายก็อยู่ในหน้าต่างตรงขอบหน้าต่างไปไล่ดูเลยในห้องนั้นน่ะ
เจอไม้ขีดครับ
เสร็จแล้วก็หยิบออกมาเลยแล้วก็ไปห้องต่อไปเลย
เสร็จแล้วก็ทำอะไรนะครับ
แล้วก็ไปห้องต่อไปไปห้องต่อไปเลย
โอเคครับ โอเคครับ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือตัวเอง
ครับ เป็นห้องน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เข้าไปยืนเลย ส่องกระจกเลย แล้วคราวนี้ก็เห็นลิฟต์ไปหยิบลิฟต์มาทาปากหน้ากระจก
โอเคครับ ลิฟต์เอาวางไว้ที่เดิมใช่ไหมครับทาเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วก็เข้าห้องต่อไปเลย
ซ้ายมือหรือเปล่าครับ
คิดว่าใช่ไหมล่ะ เข้าไปเลยเข้าไปเลย หน้ากระจกมีหวีอยู่อันหนึ่งอ่ะ
ครับผม ใช้หวีทำอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่หวีหวีผมตัวเองหน้ากระจก
น่ากลัว
แล้วพูดตามนะพูดตามนะ มี
ครับ
ใช่ไหม
ขออีกรอบหนึ่งครับพี่
ให้พูดตามพูดตามเหมือนบอกกับเขาว่าเจ้าที่บ้านว่ามีใครอยากให้ผมหวีผมให้ไหม
อยากมีใครให้ผมหวีผมให้ไหม
พอเสร็จแล้วก็เดินออกมา แล้วคราวนี้นะก็สำรวจตรงบันไดให้ดี เราเห็นบันไดแล้ว
เห็นครับ
มองไปบนบันไดนะแล้วเดี๋ยว ป้านะตะโกนว่า กูมาแล้ว
กูมาแล้ว ครับผม
เจอกูก็มาเลย
เจอกูก็ม มาเลย
คราวนี้สำรวจบันไดแล้วขึ้นไปได้เลย สำรวจบันไดให้ดีนะแล้วขึ้นไปได้เลย
ครับ แล้วไปทางไหนต่อครับ
คราวนี้ก็สำรวจในบ้านเลย เจ้าที่บ้านยัง
เจออะไรนะครับ
เจอเจ้าที่บ้านยัง
ยังครับ ตอนนี้มองอะไรไม่เห็นเลยครับ
เจอเจ้าที่บ้านยัง
อ๋อเจอแล้วครับ
คราวนี้เจอแล้วนะสิ่งที่ป้าต้องทำคือไปหาธูปหาเทียน จุดไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าที่
โอเคครับ
เนี่ยป้านขาดธูปแนะนำว่าให้ดูตรงบันไดดีๆมันจะมีธูปหาธูปตรงบันไดดีๆ
โอเคครับ
ต้องลงไปข้างล่างแหละเดินไล่เดินขึ้นมาใหม่เดี๋ยวจะเห็นเอง ขั้นบันไดอะดูตามขั้นบันได
โอเคครับ
ขึ้นไปเลยคราวนี้ก็เตรียมตัวเข้าไป เจอเทียนและมีที่จุดไฟยัง
ก็ที่ได้ ไม้ขีดไฟมาใช่ไหมครับ
ได้แล้วก็ไปเลยขึ้นไปข้างบนเลย ไปจุดธูปจุดเทียนเลย ต้มดีๆเปล่าเห็นตัวเองเปล่า
เห็นครับ
แล้วพอจุดเสร็จเอาเทียนไปไว้ในขันนะวางไว้ในขันนะไม่ใช่ไม่ไหม้บ้านเขานะ แล้วก็จุดธูปแล้วก็พูดไปอยากจะพูดอะไรบอกอะไรบอกกล่าวอะไรเขาบอกให้เสร็จสิ้นก่อนนะเสร็จแล้วบอกเฮีย
มันจุดไม่ติดอะครับไฟมันดับไปก่อน
ถ้าอย่างนั้นต้องไปหาเทียนแล้วล่ะต้องลงไปจุดเทียนข้างล่างที่ห้องน้ำ
โอเคครับ ทุกคน ประเด็นคือเราจุดเทียนไม่ติด จุดธูปไม่ติด เราต้องไปหา เทียนมาจุดใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งทางลงหาไม่เจอแล้ว
แล้วเดินขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลย
ก็จุดไหว้เจ้าที่ได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ บอกกล่าวอยากจะพูดอะไรพูดบอกเขาดีๆก่อน
ครับ ลูกมาที่นี่นะครับก็ ไม่ได้มาลบหลู่นะครับแค่ มาทำตามภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายนะครับก็ โปรด ให้อภัยลูกชายนะครับถ้า ทำอะไรไม่ ดีผิดไปนะครับ ปักธูปได้เลยใช่ไหมครับ
พอเสร็จแล้วนะคราวนี้ เดินเข้าไปสำรวจหาชุดผู้หญิงในบ้าน แล้วเอามาใส่
รับทราบ คนแล้วเราจะเจอชุดผู้หญิงไหมเนี่ย คือแบบ ตอนนี้คือมองไม่เห็นอะไรเลยอะ
เจอไหมเจอไหม
ยังไม่เจอครับ อุ้ย
ลองเข้าไป หาห้องเข้าไปหาห้องเข้าไปมันจะมีชุดลองหาดู
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
เห็นแล้วหยิบมาใส่เลย มาใส่หน้า บรรพบุรุษเลย
อุ้ย เสร็จแล้วครับ
และคราวเนี้ย เอาลิปของตัวเองอะ ไปทาปากต่อหน้า บรรพบุรุษเลยต่อหน้าบรรพบุรุษเลย
ลิฟต์ตอนนี้ลิฟต์ยังอยู่หน้า ไม่ได้หยิบติดมาด้วยอะครับอยู่หน้ากระจก ต้องลงไปหยิบหน้าห้องน้ำมาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็โฆษณาลิฟต์เหรอครับ
เป็นแบรนด์อะไรยังไงนั่นนี่นู่น แล้วก็ทาลิปพอทาลิปเสร็จ บอก
เรียบร้อยแล้วครับ
หลังจากทาเสร็จปุ๊บไปเห็น cotton bud ไหมอยู่ข้างหน้ากรอบรูป cotton bud จุ่มลิป cotton bud ไปทาหน้าคุณย่า ทาที่ปาก
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกล้องเห็นไหมกล้องเห็นไหมกล้องยังเห็นอยู่ใช่ไหมมุมเราอะ
เห็นไหมครับ คุณย่าคือ อยู่ตรงกลางใช่ไหม อุ้ย เรียบร้อยครับ ฮัลโหลครับเรียบร้อยครับ
ทาทุกคนทาทุกคน
เรียบร้อยครับ
คนหันไปมอง แล้วหยิบเสื่อมาปู นั่ง แล้วร้องเพลงเขาฟัง
ร้องเพลงอะไรครับ
แล้วก็ร้องเลย
เพลงอะไรก็ได้ ใช่ไหมครับ เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เพลงอะไรก็ได้
胸でさ消えないよ。一個一個全部痛いのに辛いのにまた思い出して時間が片付けるその日が来る前に少し忘れたいよ。อุ้ย
เรียบร้อยแล้วครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมครับ ทำอะไรต่อครับออกได้เลยไหมครับ ออกได้เลยไหมครับทุกคน
ได้ยินวอไหมได้ยินวอไหม
ไม่ได้ยินเลยครับ
ตอนนี้ได้ยินไหม
ได้ยินแล้วครับ
แล้วก็เดี๋ยวก็เป่าเทียนให้ดับ แล้วก็เอาธูปทั้งสามอันที่ยังอยู่อะคว่ำลงกระถางธูปแล้วออกมาเลย
โอเคครับโอเคครับ อุ้ย เออ
เฮ้ย